สวัสดีทีมหน้าจอทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ตอมอก็อยู่แถวสามย่านนะครับผมซึ่งเลยจากสามย่านมิตรทาวน์มานิดนึงเนาะวันนี้ตอมอมาทำการ vlog อยู่ที่ Guardian Toast Cafe นะครับเดี๋ยวอยากเห็นบรรยากาศข้างในงานกันแล้วใช่ไหมครับผมไปดูงานข้างในกันเลยดีกว่าจ้าไปกันเลย ต่อมาก็อยู่ตรงหน้าทางเข้าแล้วนะครับผมจะมีทีวีนะครับผมเขียนว่า The Journey of Tutor Yim นะครับผมจัดขึ้นวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมซึ่งใครที่มางานนะครับผมสั่งออเดอร์หนึ่งออเดอร์นะครับผมจะได้เซตหนึ่งเซตเลยก็คือเป็น cup sleeve หนึ่งอันแล้วก็เป็นรูปหนึ่งรูปนะครับผมซึ่งรูปเนี่ยจะแตกต่างกันไปทั้งวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวตมจะเอาของในงานไปแจกให้ทีมหน้าจอทุกคนละกันนะครับผมไปเข้าไปในงานกันเถอะ งาน The Journey of Tutor Yim จัดขึ้นโดยบ้านยิมอิสมายและก็ติวเตอร์ยิมเนอร์นะครับจัดขึ้นเพราะว่าเป็นปีแรกเลยที่ติวเตอร์และยิมเขาได้มาฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันเออซึ่งงานเนี่ยน่ารักมากๆตมก็ขอยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับที่มีคนรักน้องๆมากขึ้นในทุกๆวันปะเดี๋ยวเราเข้างานกันเลยดีกว่าจ้าตอนนี้ตมก็อยู่ในคาเฟ่แล้วเรียบร้อยนะครับผมโดยคาเฟ่เนี่ยก็จะมีรูปติวเตอร์และก็รูปมุยิมเยอะมากๆเลยนะครับทางแอดมินเขาบอกว่ารูปต่างๆเนี่ยเขาจะเก็บภาพทั้งติวเตอร์และมูยิมเนี่ยมาติดรวมกันในงานนะครับผมคือบอกว่าเส้นทางมูยิมกับติวเตอร์เนี่ยกว่าจะมาถึงตอนนี้เนี่ยสมัยก่อนเป็นยังไงตอนนี้พัฒนาไปแค่ไหนนะครับก็จะได้เห็นภาพต่างๆถึงความเปลี่ยนแปลงของระหว่างติวเตอร์และมูยิมอย่างแน่นอนนะครับตอมอเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารสั่งขนมมากินกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวขนมด้วยว่าอร่อยขนาดไหนนะจ๊ะแล้วได้อะไรบ้างเนาะโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม มา เริ่ม
ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นมุมที่เอาไว้เขียน Post-it ถึงน้องๆนะครับผมโดยที่เราสามารถมานั่งเขียนได้ว่าส่งความรักให้ติวเตอร์ยิมนะครับเราเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันเนาะว่าโอ้ยติวเตอร์โอ้ยยิมนะจ๊ะการ support ของคนเหนือเหมือนกันนะจ๊ะเราก็ต้องส่งแรงใจไปให้กับเด็กเหนือของเรานะครับผมที่มาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงนะจ๊ะเราก็ต้องมาให้กำลังใจซะหน่อยนะครับผมเดี๋ยวตมไปเขียนให้กำลังใจก่อนนะ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก
ตอนนี้ก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดในห้องแห่งความลับกันดีกว่าว่าเออมันเป็นยังไงนะครับผมว่าในห้องน่ะมันเป็นห้องที่สามารถเอาไว้ถ่ายรูปได้นะครับผมบรรยากาศน่ารักมากปะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก แต่ไม่ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นห้องแบบเล็กๆนะครับผม โอ้โห พอตอมอเข้ามาแล้วคือห้องดูเล็กไปเลยนะจ๊ะ ก็ห้องนี้ก็จะประกอบไปด้วยลูกโป่งนะครับผม แล้วก็โอ้ยสิ่งที่แฟนๆนะครับ เขียนมาให้กับติวเตอร์และก็มูยิมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม โอ้ยแล้วก็มีตุ๊กตา โอ้ย ตุ๊กตา นี่ตุ๊กตาตัวแทนด้อมหรือเปล่าเนี่ย ตุ๊กตาแบบมนุษย์อวกาศนะครับผม เออเนาะ พูดถึงด้อมนี้เป็นแบบมนุษย์อวกาศ นักบินอวกาศอย่างนี้ก็น่าสนใจนะจ๊ะ ก็คือถ้าเราไม่ใส่ชุดพวกนี้เราก็อาจจะแบบไปไม่ถึงคู่นี้นะ เราอาจจะต้องใส่ชุดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็น่ารักมากเลยดูดิ อ๋อนี่ติวเตอร์มูยิมนะครับผมเออเดี๋ยวเราติดอันนี้ไปให้น้องๆตรงนี้เลยดีกว่านะจ๊ะอุ้ยไม่เอาขืนเนาะ <laughs> โอ้ยแล้วก็มีเครื่องบินกระดาษด้วยนะจ๊ะเหมือนที่ติวเตอร์อ่าพับนะจ๊ะการ์ดโอ้ยน่ารักนะครับผมโอ้ยไม่เราไม่คุยเยอะดีกว่า เดี๋ยวเขาเขาหาว่าเราอ่านของเขานะจ๊ะเออไป
คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป
จะมีของที่ระลึกให้นะคะ
อ๋อ
จับฉลาก
นี่สามารถร่วมชิงโชคได้นะครับผมสำหรับใครที่เข้าใครที่มาที่คาเฟ่เนาะก็ให้เขียนอะไรบ้างเอ่ย
ชื่อเบอร์โทรแล้วก็ at ทวิตค่ะ
อ๋อชื่อโบโทแล้วก็แอทวิตนะครับผมชื่อ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
อันนี้ถ้าซื้อครบร้อยหนึ่งจะได้ของที่ระลึก
อ๋อโอเคครับผม
เมื่อวานจะเป็น เมื่อวานจะเป็นลายนี้ค่ะ
อ๋อเมื่อวานเป็นลายนี้อันนี้ของวันเสาร์จะเป็นลายนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ของวันอาทิตย์ค่ะ
ของวันอาทิตย์ ได้สองอันเลยเดี๋ยวเราไปแจกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแจกโอเคครับผมอยู่ด้านบนนะครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม ทุกคนตมชอบรูปนี้มากเลยอะอยากได้รูปนี้กลับบ้านนะ <laughs> รูปนี้ดีมากทุกคนรูปนี้ดีมากจริงๆนะจ๊ะนี่รูปนี้น่ารักนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาก็จะเห็นรูปติวเตอร์ยิมนะครับผมเห็นรูปมูยิมนะจ๊ะเออโอเคเฮ้ยทุกคนแล้วก็มีลูกโป่งด้วยอะมีลูกโป่งนะครับผมแล้วก็มีโพลารอยด์ด้วยเนาะแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะมี ลูกโป่งที่เป็นติวเตอร์ยิมให้ทุกคนมาถ่ายรูปได้ข้างในนั้นก็จะเป็นบรรยากาศนิ่งเฮียนะครับผมเป็นรูปที่มีติวเตอร์มูยิมนะครับอย่าลืมกันนะครับทุกวันเสาร์นะครับผมสี่ทุ่มครึ่งที่ช่อง Workpoint นะครับผมแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งที่ช่องมันดีชาแนลนะครับผม
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตร
ก็ตอนนี้ตมก็มานั่งอยู่ในมุมของตมแล้วนะครับผมซึ่งมุมตรงนี้ก็จะมีรูปจริงๆแล้วรูปมันมีติดทุกทุกทุกมุมของ
ง
คาเฟ่เลยนะครับผมเรารู้สึกว่าแบบบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นอ่ะบรรยากาศแบบทำให้เรารู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้น้องๆนะครับผมไม่แน่ถ้าเราโชคดีหรือว่าอะไรยังไงเราอาจจะได้เจอน้องก็ได้นะจ๊ะแต่ถ้าไม่มีคลิปน้องก็แสดงว่าน้องไม่มานะครับผมเราก็อาจจะไม่ได้เจอนะจ๊ะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมแต่ก็เรามาแบบชิลๆมาเหมือนมาพบเพื่อนใครที่มางานนะครับผมก็ทักทายกันได้นะครับผมสำหรับงานหน้านะจ๊ะนี่มาแล้วนะจ๊ะสำหรับอเมริกาโน่เย็นนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอขนมปังดีกว่าเนาะ
สิ่งไหนที่เธอดูอยู่ นี่ผ่านไปครึ่งเพลงแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ย
ขึ้นหน้ามาสีผมกลิ่นของแชมพูด้วยรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่
โอเคครับผมตอนนี้ของก็มาครบแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของคาวกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นพิซซ่าเขาบอกว่าเป็นพิซซ่าอะไรแซลมอนสักอย่างนะครับผมเดี๋ยวเรามากินให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่าอร่อยขนาดไหนนะไม่มีชีสด้วยอ่ะ เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยดูดิ อืม อืมอันนี้นะครับผมเป็นขนมปังปิ้งเนาะเขาบอกว่าเป็นขนมปังปิ้งเสียบไม้นะครับอันนี้เป็นซอสคาราเมลนะครับผมอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นี่เป็นช็อกโกแลตนะครับผมเดี๋ยวมาชิมกัน ว่าอันไหนอร่อย อืมขนมปังนิ่มมากเลยอ่ะ ต่อไปสตรอเบอรี่ อืม ซอสสตรอเบอรี่ดีมากเลยอ่ะไม่ชอบขนมปังอ่ะขนมปังดีมากเลยต่อไปชิมช็อกโกแลตนะครับ โอ้ขนมปังดีมากเลยอ่ะทุกคน กินกับกาแฟนะกำลังดีเลยเราจะเป็นคนที่ชอบกินอเมริกาโน่นะแต่ความอเมริกาโน่มันก็มีอะไรที่อร่อยไม่อร่อยอยู่บางๆนะจ๊ะผมแต่เราบอกได้เลยว่าร้านเนี่ยกาแฟกินง่ายนะจ๊ะอร่อยอร่อยแต่สำหรับใครไม่ใช่คอกาแฟนะจ๊ะโหมีเมนูเยอะมากนะครับผมมันเป็นอิตาเลียนโซดาเป็นสมูทตี้มีโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวต้องมาขอตัวไปกินให้หมดก่อนนะจ๊ะ
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม มา เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก
ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบมองใจทุกเรื่องตลอด และจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you Da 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 di da di da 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 di da di da da di da di da
ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้ สิ่งไหนที่เธอดูอยู่ นี่ผ่านไปครึ่งเพลงแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ย
คือหน้ามาสีผมกลิ่นของแชมพูด้วยรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออก ถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอก damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
จับเวลาแล้วนะเราให้ห้านาทีทุกคนไป
เราเป็นห่วงเรามาแล้วนะจริง cancel ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย
แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ต่างดาวก็จะแข็งแรง
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรทำกับเราได้เท่าไหร่แต่แต่ว่าป้องกันเพื่อความสบายใจของทุกคน
แล้วเราเผื่อไปถึงชาวโลกด้วยเปล่า
เอ่ออันนั้นต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมาก
อืม อ๋อ เอาสิเอาสิ อืม ไปทำอะไรอ่ะที่ดวงจันทร์ โอ้ย อืม
มีมีถ่าย รีแอค ไปแล้ว ก็ part ที่ยังไม่ได้ดูรู้สึก รู้สึก อยากดู part สองแล้วอะหมายถึงว่าความที่ส่งต่อไป
อืม
part อี พี สอง
อืม
แต่ทุกคนดูหมดแล้วใช่ไหม
ดูแล้ว
ตาติอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เธอช่วยบอกหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัว
ตั้งแต่เธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
จะให้มากกว่านั้น
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
Listen, I got something to say to you.
I'm just the one who love you more. Yeah, let's check it out. เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah โอ้ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับงานคาเฟ่ The Journey of TutorYim นะครับผมทุกคนอุ้ยในที่สุดเราก็โชคดีจนได้นะผมกราบขอบพระคุณแต้มบุญทุกคนที่ส่งมาให้ตอมอนะครับซึ่งตอมอก็ได้เจอติวเตอร์กับมยิมแล้วที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้ก็คือหวังว่าทุกคนจะฟินไปกับตอมอนะครับผมแล้วก็คือมันมันเป็นอะไรที่แบบ exclusive มากน้องมาเล่นกล้องด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยผมรู้สึกดีมากที่เรามาได้ถึงที่นี่นะผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะจ๊ะ ก็ตอมอบอกไว้ก่อนนะครับผมสำหรับทีมหน้าจอนะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวตอมออาจจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมเล่นกัน เพราะว่าตอมอได้รูปกลับไปแจกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นเมนติวเตอร์หรือเมนยิมหรือว่าเมนติวเตอร์ยิมนะครับผมสามารถมาร่วมเล่นกิจกรรมด้วยกันได้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะผมตอมอก็ต้องอาจจะขอลาเท่านี้ก่อนนะครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องตอมอรีแอคด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้วเขาจะเก็บร้านกันแล้วโอเค วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง